เรามาดูในข้อนี้ครับนะเขาให้อะไรมาครับเขาให้ x บวก1ส่วน5นะครับมีค่าเท่ากับ7นะ เรามาดูในเทอมนี้ครับ x บวก1ส่วน5นะ มันมีอะไรครับมันมี x เนี่ยถูก บวกด้วย1ใช่ไหมแล้วมีส่วนนะตรงส่วนเนี่ยครับนะตรงส่วนนี้ก็คืออะไรครับคือ5เนี่ยหารทั้งสองพจน์นี้อยู่เห็นไหมครับนะเดี๋ยวเราจะกำจัด5ตัวนี้นะโดยการทำไมครับเปลี่ยนจากหารนะให้ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งให้กลายเป็นคูณนะเพราะฉะนั้นเราเริ่มเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเราจะได้เลยครับ x บวก1นะเท่ากับ7นะเดี๋ยวเราจะเอา5ตัวนี้ตะกี้มันอยู่หารอยู่ใช่ไหมครับเราย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งก็กลายเป็นคูณ5นะเห็นหรือยังครับนะ จากหารย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งกลายเป็นคูณนะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้เลยครับ x บวก1นะครับมีค่าเท่ากับ7 5 35นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เกือบๆแล้วที่เราจะได้นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเห็นอะไรครับ เราเห็นว่า x เนี่ยยังมีอีกตัวหนึ่งก็คือบวก1ใช่ไหม เดี๋ยวเราย้ายบวก1เนี่ยไปอีกฝั่งหนึ่งได้ไหมได้นะครับโดยเราจะย้ายอีกไปอีกฝั่งหนึ่งจะได้เลยครับ นะเขียนว่า35นะ จากบวก1ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งก็กลายเป็นลบ1นะเพราะฉะนั้นเราจะได้อะไรครับ35ลบ1เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ34นะเพราะฉะนั้น x มีค่าเท่ากับ34นะลองไปเอาไปแทนค่าดูนะครับลองเอาไปแทนค่าดูในสมการนะ x เท่ากับ34นะ ก็คือ34นะแทนค่านี้นะ แทนค่า x เท่ากับ34ใช่ไหมบวก1นะส่วน5ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ35ส่วน5เท่ากับเท่าไหร่35 5 1 5 5 7 35นะ7 5 35นะเพราะฉะนั้นก็จะได้สมการนี้เป็นจริงนะ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คืออะไรครับ x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ34นะ โอเคไหมไม่ยากนะครับนะหัวใจของข้อนี้อยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงที่ เป็นตัวหารอยู่ใช่ไหมครับ5เป็นตัวหารอยู่ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นตัวคูณนะครับแล้วก็ย้าย1ที่บวกกันอยู่ไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นลบ1แค่นั้นเองครับ